เดี๋ยวฉันจะยิงแก เฮ้ย นี่มันผสมรวมร่างกับม้า ม้านี่กลายเป็นปืน ยิงกระสุนมนุษย์เข้าไปในท้อง นี่แหละ โยนไปโยนมาแบบนี้ นี่ก็คืออวัยวะของคน ลำไส้ ปอด หัวใจ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับ กับเกม Tingus Goose เมื่อคนคลอดลูกเป็นห่านสุดประหลาดกันในตอนที่ 4 กันแล้วนะครับผม แม่สำหรับในครั้งที่แล้วนี่เราก็ให้กำเนิดเจ้าห่านสุดแปลกในดินแดนอวกาศ แล้วก็ภายในดันเจียนที่งอกออกมาเป็นต้นไม้สุดประหลาดแบบนี้กันเลยใช่ไหมสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูคนไข้คนถัดไป จะพามาดูแบบว่าโอ้โห เมล็ดที่ไม่ได้ฟักอีกเพียบเมล็ดม่วง โอ้โห ออกมาเป็นแม่ตูดสีทองเมล็ดฟ้า งอกเป็นอุ้ยสายพานนะผมเฮ้ยอุ้ยอะไรใหม่ดูสิผมฉ่ำฉันหวังว่าฉันจะไม่ผมร่วง งอกออกมาเป็นดอกหัวคนอุ้ยเรียกได้ว่าเมล็ดนี่เยอะเหลือเกินเฮ้ยอะไรใหม่ไบเซปอุ้ยนี่มันกล้ามเนื้อนี่หว่าการทำซ้ำแต่ละครั้งจะทำให้กล้ามเนื้อของฉันโตขึ้น ค่อยๆอุ้ยฟักไข่ออกมา กลายเป็นเจ้าเป็ดนักกล้ามตอนนี้ ว้ายมันแบกเจ้าเด็ก พาเข้าโพรงครับผมนี่ อย่าจึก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  ถึงเวลาของคนไข้คนถัดไป ลุย ว้าว302 9 เดือนถัดมาต้นห่านในดันเจียนกำลังจะระเบิดโอ้โหบินไป ชายคนหนึ่งอยู่ในทะเลทรายท้องเป็นเป้าเดี๋ยวฉันจะยิงแกเฮ้ยนี่มันผสมรวมร่างกับม้าโอ้ยม้านี่กลายเป็นปืนยิงกระสุนมนุษย์เข้าไปในท้องโอ้9 เดือนถัดมาอุ้ยเกิดการท้องครับผมตอนนี้เหมือนจะอยู่กับฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่าเอาละลดน้ำเติบโตปุ๊ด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 อุ้ยหน้าคนออกมาเฮ้ยด้านบนก็มีเจ้าห่านลอยอยู่เหมือนเดิม68 เมตรว้าวที่นี่ลมแรงจริงๆเหรอเนี่ยเกือบจะเป็นพายุทอร์นาโดเลยนะลดน้ำครับผมนี่อุ้ยเหรียญไม่พอผลิตเด็กทารกออกมาก่อนอุ้ยนี่มันมีเจ้าเด็กฝังอยู่ในแบบว่า ลำตัวเจ้าห่านนะผมอุ้ยมีขางอกด้วยพลังลมจะทำให้ เด็กปลิวไปได้ค่อนข้างไกลสุดๆงอกเมล็ดแรกเลยจ้า เมล็ดอุ้ยนี่มันเฮ้ยฟลิปเปอร์ทารกที่พลิกด้านได้ครับผม แปลกๆเหมือนกันเอาละกระเด้ง งอกเมล็ดถัดไปเลยเพื่อนอุ้ยฟลิปเปอร์นี่แหละโยนไปโยนมาแบบนี้ เดี๋ยวเกิดการรวมร่างกันอย่างแน่นอนเอาละได้เป็น อุ้ยสไลเดอร์ใหญ่ครับผมต้องสุ่มใหม่ละกันเอาละคราวนี้มาหากาบเอานี่แหละเจ้าห่าน คอยืดลดน้ำกันต่อ ปับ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 ปราบอุ้ยไปได้สูงดูสิเจ้าเด็กไถกับร่างของคุณพ่อ ได้ตังค่อนข้างจะเยอะแต่ถ้าอยากจะได้ตังเยอะกว่านี้เดี๋ยวดูโฆษณาเอา นี่ตอนนี้ เร่งความไว เด็กทารกสีลุ้งของเรากระเด้งไปกระเด้งมา แล้วก็เกิดการรวมร่างที่น่าจะบริเวณด้านล่างตรงนี้ กลายเป็นเด็กหัวใจครับผมกระดึบกระดึบถึงเวลาฟักเมล็ดและเพื่อนบรุดโอ้โหนี่มันเมล็ดถัดไป โอ้โห มีแต่เด็กเสียบไม้ทั้งนั้นเป็นคอมโบเด็กกระเด้งที่โอ้โหสุดๆไปเลยนะเนี่ย ดึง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 จอกจอกจอกแบบคูณ5โอ้ยพุ่งกระจายครั้งนี้ราวๆ42 เมตรเยอะพอสมควร เจ้าเด็กหัวใจ รวมเป็นไอติม เดินทางมาถึง60 เมตรต้องไปให้ถึง70 เมตรหาเงินให้เยอะกว่านี้เดี๋ยวรอดูเมล็ดที่กำลังจะได้ฟักในห้องนี้กันนะอีกประมาณ15 วิโอ้โห900,000 กว่าครับผมนี่ตอนนี้คอมโบด้านล่างค่อนข้างจะดี กระเมือบ แล้วก็พ่นพ่น ปุ๊ดปุ๊ด หัวใจรวมเป็นตัวนี้ โอ้โหใช้ได้ทำให้เราเก็บเงินได้เยอะจัดไปครับผม 960,000 ขอกรองกันหน่อยช่วยกระเด้ง ให้ไปที่ตรงกลางเราจะเอาไปใช้ที่ตรงไหนกันดีนะต่อไปก็อันนี้ไว้ตรงนี้ละกัน นี่เข้าไปเพิ่มเงินนะผมลดน้ำกันต่อสามารถ จบได้ละเพื่อนสำหรับในด่านนี้ ตอนนี้อุ้ยรวมร่างกลายเป็นเฮ้ยเจ้าลูกเจี๊ยบหลายหัวโอ้ยได้เงิน 400,000 400,000 ตอนนี้เริ่มมีการรวมร่างเป็นร่างใหม่ครับผมเมล็ดถัดไปวรึดสไลเดอร์ใหญ่ใช้จะงอยปากของฉันเลื่อนเด็กๆและหาเงินเป็นสไลเดอร์ยาวๆที่น่าสนใจอุ้ยว้าวได้เวลาผสมพันธุ์เจ้าห่านรุดโอ้โห คุณทำเวลาไปได้28นาทีเบ่งบานเต็มที่ครับผมแต่ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะเพราะว่าเราสามารถวิวัฒนาการเจ้าเด็กให้กลายเป็นอีกขั้นหนึ่งไปได้แล้วคนไข้คนถัดไป ไปกันเลยเพื่อน9เดือนถัดมา สั่นๆระเบิดโอ้โหภายในร่างกายนี่มันเจ้าห่านเปลี่ยนเป็นกลมๆเราจะต้องยิงมันลงมาในตะข่ายบาสเกตบอล ว้าวลงสู่ท้องครับผมเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยลดน้ำจอกจอกอุ้ย เฮ้ยนี่มันเติบโตภายในร่างกายของคนระวังอวัยวะดอกไม้ไม่สามารถเติบโตทับพวกมันได้บางทีศัลยแพทย์อาจจะช่วยให้เรามีที่ว่างได้นะตอนนี้นี่ก็คืออวัยวะของคน มีทั้งลำไส้นี่มันตับแล้วก็กระเพาะนี่ไตครับผมแล้วก็ปอดหัวใจ ลดน้ำเลยจ้า เจ้าห่านเติบโตขึ้นมานี่จะเป็นยังไงเอ่ยภายในร่างกายนี่มันถ้วยน้ำชาครับผมอุ้ยกลายเป็นปล้องๆ <laughs> ผ่านหูจับของถ้วยน้ำชาเราก็จะได้เงินเด็กทารกช่วยให้เงินเราเยอะๆหน่อย เจอกับอวัยวะแบบนี้เราไม่สามารถเติบโตได้ครับผมเราอาจจะต้องใช้เงินในการลบลำไส้พวกนี้ออกโอ้โห มันบังมันบดบังอวัยวะแรกออกมาเลยจ้า โอ้โห ห่านดีดกระเด้งใช่ไหมถึงเวลาดูโฆษณาเอาละดูจนครบนี่เราก็จะได้เงินแบบว่ามากขึ้นนะผมสำหรับตอนนี้ เมล็ดถัดไป งอกเป็น โอ้ยเจ้าคนคนนี้แม่คนจอมกระเด้งตอนนี้ก็วางคอมโบประมาณนี้ให้กระเด้งไปกระเด้งมา เก็บเงินปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอู้ได้หลายล้านลดน้ำต่อเนื่องขึ้นไป เงินฉันเยอะจะไปกลัวอะไรล่ะเพื่อนอู้เราสามารถอุ้ยผ่านไปได้แบบว่าค่อนข้างไกลนะเนี่ยตอนนี้ถึงเวลาผ่าตัดลบลำไส้ออกครับผมอู้ทางสะดวกมหากาพย์นี่แหละต้องการไม่พ้นเจ้าเป็ดจอมเขมือบตัวนี้เลยนะ <laughs> นี่คอมโบประมาณนี้ดึง แล้วก็โอ้โห ผสมรวมออกมาเป็นเจ้าสามหัวใช้ได้สำหรับคอมโบการรวมร่างตอนนี้นะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาแม่ตับออกละกัน ผ่าตัดตับไปแล้วจ้า กระเพาะเจ้าห่านลบออกเงินหมดเกลี้ยงครับผมคอมโบถัดไปต้องรีบมาดูสิเฮ้ยมหากาพย์อันใหม่การเริ่มจะงอยปากกลับด้านยิ่งจะงอยปากมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจูบมากขึ้นเท่านั้นทารกก็จะมีความสุขที่มากขึ้นจะงอยปากอันนี้ช่วยอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอลองดูหน่อยอุ๊ยสามารถดึงเด็กเอาไว้จูจุ๊บจูจุ๊บได้ครับผม <laughs> อยู่ตรงนี้นะเพื่อนคอยจูจุ๊บจูจุ๊บเฮ้ยระเบิดเงิน38ล้านนะผมผ่าตัดไตครับผมนำไตออกโอ้โหเฮ้ยไตนี่ ข้างละหลายแสนนะเนี่ยเกะกะเอาออกไปให้หมดลดน้ำต่อจอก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 เงินหมดโอ้โหใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเพื่อน อีกไม่นานแม่หัวใจ44ล้านใครจะมีปัญญาผ่าตัดออกก็ไม่รู้ตอนนี้ได้ปาก คอยดูดอันใหม่นี่หัวใจนี่โดนจับเอาไว้แล้วก็ เกิดการรวมตัวแน่นอนลดน้ำกันอีกปึ๊ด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 เอ้ย เสร็จสิ้นแล้วจ้า ผ่าตัดปอดออกไป สองข้าง แล้วก็ผ่าตัดหัวใจฟรืดเราก็ผ่าตัดร่างกายนี้จนครบถ้วนเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการให้กำเนิดห่านสุดแปลกในวันนี้ ก็เรียกได้ว่าได้เห็นเมล็ดใหม่ๆ มากมายกันเลยใช่ไหมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นว่าคราวต่อไปนี่เราจะได้ไปคลอดลูกที่ไหนกันอีกก็ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ตีทำตอนหน้ากันด้วยนะทุกคน ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ